คุณบ้านสวนแบมบูนะคะ ถามว่าการฝึกถ้ามองเห็นทั้งร่างกายกำลังหายใจ แต่จิตเหมือนจะไม่จดจ่อกับลมหายใจอย่างเดียว จะเป็นวิจาระหรือเปล่าครับ
อันนี้ต้องถามด้วยว่า ไอ้ที่ เราไปรู้สิ่งอื่นเนี่ย เป็นการรู้สิ่งอื่นโดยยืนพื้นอยู่บนลมหายใจหรือว่า มันทำให้มันมาเบียดเบียนให้ลมหายใจหายไปจากใจเราเลย นะ ถ้าเบียดเบียนให้ ลมหายใจ เบาบางลงหรือว่าหายไปจากใจเราเลยอย่างนี้วิจาระไม่เกิด แต่ถ้าหากว่า ลมหายใจยังคงแจ่มชัด นะเรารับรู้สิ่งอื่นโดยยืนพื้นอยู่บนฐานของการรู้ลมหายใจชัดอย่างนี้เรียกว่าวิจาระยังยังอยู่ ไม่ไปไหนนะ คือคำว่าเป็นหนึ่งเดียวกันหมายความว่าเราแนบให้จิตเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับลมหายใจ ไม่เคลื่อน แต่ว่ามันยังมีความรับรู้สิ่งอื่นได้มันยังคิดคิดได้เพราะจิตเนี่ยถ้ายังไม่ถึงฌานยังไม่ถึงปฐมฌานมันยังคิดคิดได้มันยังรับรู้โน่นนี่นั่นที่เป็นอารมณ์อื่นได้อยู่นะครับ